ฮัลโหลสวัสดีค่ะเข้าสู่ช่อง Puifaii day กันเลยนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับพ่อแม่ด่าหนูใช่ไหม ก็คือว่าจะเป็นอย่างไรนะคะแต่ว่าหนูจะเสียใจนะคะ ซึ่งจะบอกว่ามีความจริงพรสวรรค์ด้วยนะคะจะว่าไปไปด้วยกัน ซึ่งนอกจากนี้นะคะ พ่อแม่ด่าหนูก็ก็ว่าปีที่แล้วหนูก็โดนแล้วด้วยนะคะ ปีที่แล้วพ่อแม่ก็ด่าหนูใช่ไหม ก็รู้สึกว่าปีที่แล้วก็ประทับใจเลย ปีที่แล้วก็มีมีปีที่แล้วหนักกว่าด้วยนะคะ ว่าปีที่แล้วหนักด้วยรู้สึกเพราะใครอย่างไรไปดูกันดีกว่าค่ะ ซึ่งมาดูกันดีกว่าว่าจะเริ่มจากคุณครูกันดีกว่านะคะ ตอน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 ประถมมัธยมนะคะ ก็คุณครูก็ด่าหนูตอนเด็กๆแล้วใช่ไหมคุณครูก็ด่าหนูแล้วก็ตอนคุณครูก็ได้นะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะคะที่ที่โรงเรียนแก้วสว่างวิทยา แล้วก็โรงเรียนบริบูรณ์ศักดิ์สิทธิ์ก็โรงเรียนนภสรณัฐนนท์ใช่ไหมแล้วก็โรงเรียนอะไรอีกใช่ไหมก็แต่ว่า คือโรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนอ่ะมันเกี่ยวเรื่องที่โรงเรียนที่อย่างไรบ้างด้วยนะคะ แต่ว่า มันเป็นโรงเรียนสารศาสตร์ก็ได้นะคะ ซึ่งก็โดนด่าทีด้วยด่าหนูเหมือนกันแหละด้วยเป็นอย่างไรบ้างด้วย ซึ่งจะว่าหายใจบ้างด้วย ซึ่งจะบอกว่าคุณครูที่โรงเรียนหนูนะคะเพราะเพราะคุณครูที่โรงเรียนก็ด่าหนูที่โรงเรียนก็คือสร้างความด้วยว่าคุณครูผู้หญิงทุกคนก็ด่าหนูก็มีความทรมานด้วยก็หนูหนูก็เสียใจหนูก็เครียดนะคะ ก็คุณครูผู้ชายทุกคุณครูทุกคุณครูผู้ชายทุกคนก็ด่าหนูแรงเลยนะคะ จริง ๆด้วย ก็คือว่าคุณครูที่คุณครูก็ชอบทำร้ายรุนแรงเกินไปนะคะ ก็ตั้งใจรู้ว่าฝึกฝนพัฒนาด้วยว่าก็ ยี่สิบห้า มิถุนาก็ด่าหนูเหมือนกันแหละ ซึ่งเอาแต่ว่าคุณครูบ้างไปด้วยว่าเป็นอย่างไรบ้างด้วยชูแปะอธิบายกันอย่างไร ซึ่งซึ่งวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนปีที่แล้วปีปีนี้นะคะ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะคะ พ่อแม่ด่าหนูหนักใหญ่มากเลยนะคะ ไม่เคยไม่เคยรักหนูเลย ซึ่งว่าแสดงว่าลำเอียงนะคะ ซึ่งลำเอียงแน่ๆนะคะ ซึ่งจะว่าไปดูเคยดูนักข่าวช่องช่องอะไรนะคะ นักข่าวช่องวันนักข่าวช่องเจ็ดก็ได้นะคะ รู้สึกก็ก็ด่าหนูแรงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนปีนี้นะคะ ก็วันอาทิตย์ใช่ไหมก็มาของ ยี่สิบห้า มิถุนาแล้วก็มีความจำเป็นจริง ๆนะคะ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ มันเป็นเรื่องจริง ๆ ก็คือไม่เคยไม่เคยสนใจหนูเลย ก็ที่คิดคิดหนูผิดหนูดื้อหนูพูดไม่ฟังแล้วก็หนูพูดนี้เอาไปเลยจบไปเลยนะจ๊ะ ซึ่งจะบอกว่ามีความด้วยว่าหนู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 ชอบพูดเพ้อเจ้อกับพ่อแม่แล้วกับหนูหนูชอบหนูชอบหนูชอบโกหกพ่อแม่นะคะ แต่ว่ามีความสำนึกเลยนะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของไปต่างประเทศนะคะ มีคนชาวต่างชาตินะคะ คุณครูก็เป็นคุณครูก็ด่าหนูแรงก็ไปใช่ไหมเพราะว่าเพื่อนเพื่อนไปดูกับเพื่อนเพื่อนนะคะว่าเพื่อนเพื่อนแต่ที่เด็กเด็กต่างชาติก็ด่าไม่ไม่ไม่เคยด่าหนูไม่เคยด่าจิตใจใหญ่ใช่ไหมก็ส่วนพิมพ์ชนกเนี่ยก็คือส่วนปันวาด โอ้แต่ว่าหมายถึงเขาก็สร้างไม่เคยสนใจเลยหนูเสียใจหนูร้องไห้อีกนะคะแต่ว่า เราจะความตามก้าวซึ่งความรุนแรงนะคะจะไปอย่างไรบ้างด้วยซึ่งวันนี้นะคะพ่อแม่ด่าหนูอีกแล้วนะคะด่าหนูแรงนะคะก็วันก็วันที่สามตุลาเดือนนี้นะคะพ่อแม่ด่าหนูใช่ไหมแล้วก็เรื่องแผลเรื่องล้มเรื่องมอไซค์ล้มเรื่องมอไซค์พังใช่ไหมซึ่งว่าแสดงว่าหนูไม่ได้ทำพ่อแม่ว่าหนูทำได้ยังไงเดี๋ยวตบให้เลยนะคะอ่ะ น่าจะเป็นเพราะเฉพาะพ่อแม่กับท่านนั้นเลย พ่อพ่อน้าอาน้าอาแต่ว่า น้ากับอาก็ก็ด่าหนูแรงเหมือนกันตอนวันอาทิตย์ใช่ไหมวันที่ห้านะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องไม่เคยสนใจหนูไม่เคยใส่ใจหนูเลยซึ่งว่าหนูก็เสียใจก็แย่นะคะแต่ว่าไม่เคยได้ดีเลยนะคะทุกคนทำงานอย่างไรด้วยซึ่งหนูวันนี้หนูเสียใจนะคะหนูเครียดหนูโกรธ เพราะเพราะหนูว่า พอหนูเจ็บใจ หนูสึกก็ไม่เคยเครียดเลยดิ ไม่เคยจะบ้างด้วยอ่ะ แต่ยังไงอ่ะ พ่อแม่พ่อแม่ไม่ให้หนูขอโทษยังไง พ่อแม่ว่าหนูผิดใช่ไหม แต่ว่ารู้สึกความด้วยไง ตอนนี้หนูหนูอยากเป็นนักแสดงนะคะคือชอบน้ำฝนสวงสุดาอีก กับเจด้าสรัญญาใช่ไหมแต่ว่า จะเป็นเพชรการุณเหรอพ่อสลันเหรอประมาณเนี้ยคือแต่ว่ามันเป็นจริงๆด้วยอะไรบ้างซึ่งพ่อแม่ว่าหนูไม่ไม่ต้องเรียนปีนี้ไม่ต้องเรียนก็ได้นะคะพ่อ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 แม่ชอบว่าหนูพูดไม่รู้เรื่องอีกอีกด้วยนะคะชอบว่าหนูพูดไม่ฟังอีกว่าหนูว่าหนูนิสัยไม่ดีว่าหนูชอบทำตัวนิสัยแบบนี้ชอบว่าหนูงี่เง่าว่าหนูโกหกว่าหนูพูดเพ้อเจ้อประมาณเนี้ยใช่ไหม ก็เพราะว่าเป็นอย่างนี้สิ คือหนูไม่เคยคิดหนูหนูพ่อพ่อชอบว่าหนูสร้างปัญหาพ่อชอบว่าหนูทำตัวปัญหาอีกเลยแต่ว่าไม่เคยสนใจหนูไม่เคยรักหนูเลยสักนิดเดียวเองแต่ว่าไม่ถึงกับด้วยใช่ไหม ก็ไม่เคยสนใจเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องเหมือนกันด้วยนะจะบอกไปด้วยซึ่งบรรยากาศด้วยว่าวันนี้ก็เรื่องราวด้วยนะคะติดประชุมด้วยก็คือว่า ก็แบบนั้นด้วยนะคะตอนนั้นกันดีกว่านะคะ เรื่องพ่อแม่ชอบว่าหนูปีนี้ไม่ต้องเรียนปีหน้าไม่รู้ชอบว่าหนูไม่ต้องเรียนอีกใช่ไหมก็คือหนูก็เสียใจมากกว่านะคะไม่ใช่ไม่ใช่ดีใจเลยมันไม่ใช่แล้วนะคะเรื่องเราด้วยนะคือ หนูร้องไห้อีกครั้งนะคะ เสียไปเลย ไม่เคยไว้อะไรเลยเนี่ย หนูเสียใจมาแค่ไหน พ่อแม่ไม่อยากให้หนูเสียใจใช่ไหมได้ที่ทำด้วยก็ทุกคนค่ะ ไปยังไงบ้างเนี่ยคือไม่เคยตั้งใจจะรู้เลยมันเป็นยังไงบ้างอีกแล้ว ซึ่งก็จะบอกว่ามีความด้วยว่าฮอตขายใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงด้วยก็คือว่ามันเป็นเรื่องเฉพาะคุณครูทำรุนแรงเกินไปใช่ไหมเพราะว่าเฉพาะเพื่อนเพื่อนหนูเพื่อนเพื่อนที่โรงเรียนกาวคือโรงเรียนกสวะก็กล้าหนูตลอดเลย เพราะว่าโดนเรียกว่าเพื่อนเพื่อนลุงเพื่อนเพื่อนเพื่อนเก่าก็โดนแกล้งโดนเพื่อนด่าหนูตลอดเลย รู้สึกแกล้งรู้สึกแกล้งของเราด้วยนะคะ ทุกคนทุกคนด่าหนูเรื่องราวอะไรด้วยใช่ไหมทุกคนไม่เคยสนใจหนูเลย ก็ทุกคนไม่เคยจะทำลายจิตใจ ก็ว่ามีคนโดนแกล้งกันแกล้งอีกแล้ว ก็มีอะไรอีกนะคะ แต่ว่ามีความอยู่ไม่เคยไม่เคยสนใจหนูเลยใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้เขาด้วยนะเห็นอะไรบ้าง ซึ่งปิดท้ายกันด้วยนะคะ วันนี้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 หนูหนูโดนด่ากับพ่อแม่อีกแล้วนะคะ เต็มใจมากเลยนะคะจะว่าไม่พอใจกันเลยที่นี้ก็อธิบายก็ไม่ได้เลยเขาว่า ว่าว่าหนูไม่ต้องเรียนไม่ต้องเรียนเรียนแค่นี้ก็พอแล้ว ใช่เลยแต่ว่าคำดีที่สุดเลยก็คือว่าจะเป็นคำบรรยายพูดอะไรก็ไม่ได้เลยคำว่าจะเป็นอย่างไรเรื่องธีรวัตรก็ไม่ไม่เคยดีพัชยาอีกก็มีคำสั่งแบบว่ามีความสุดรุนแรงทำรุนแรงเกินไปเฉพาะวันนี้เฉพาะวันนี้นะคะทำแรงเกินไปด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับทุกคนด่าหนูอีกแล้วนะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวมันไม่ยุติธรรมเลยนะคะ เกิดเหตุใหม่ด้วยนะคะแต่ว่า มันไม่เคยอีชั่วอีเลวมันเป็นอย่างไรด้วยนะคะแต่ว่าสวัสดิภาพของเรานะคะ เราเราจะหนีเราจะหนีออกจากบ้านด้วยนะคะ แต่ว่าจะหนีไปโรงเรียนจะโดนโดนโดนไล่ออกจากโรงเรียนใช่ไหมซึ่งแต่ว่าว่าก็ด่าหนูแรงนะคะ ไม่ไม่ไม่เคยรักหนูไม่มันมันมัน มันจะว่ามันลำเอียงไปก็รู้สึกว่ามันเป็นอย่างไรบ้างด้วยสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืม sub Puifaii day ค่ะ ทุกๆคนติดตามกดกระดิ่งกดแชร์กด subscribe นะคะ ลงคลิปทุกวันนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะคะ ให้กำลังใจช่องหนูนะคะ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ ซึ่งติดตามด้วยนะจะแชร์ subscribe ของเราด้วยนะคะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะ คือความหมายได้บ้าง มีของเขาด้วยว่าจะไปได้รายแต่ว่าวิชัดเจนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ